เรามาดูของเรา เริ่มจาก เกต นะออมเงิน20%ของเงินเดือนที่ได้รับ ถ้าเกตได้รับเงินเดือน เดือนละ 7,500 บาท เกตออมเงินได้เดือนละกี่บาท นี่ก็เป็นโจทย์ปัญหา เราก็เริ่มจากเกตออมเงิน20%ของเงินเดือนที่ได้รับ ถ้าเกต นะ ได้ รับ เงิน เดือน 7,500 บาท เกตจะได้ เกต ออมเงิน ได้ เดือนละ เท่าไหร่ เขาบอก20%นะ เกตเก็บเงินเนี่ย20%นะก็คือ100 บาทเนี่ย เกตจะเก็บเท่าไหร่20 บาท ใช่ไหม ถ้าเกตได้เงินเดือน 7,500 บาท เกตออมเงินได้เดือนละกี่บาท ก็20%ใช่ไหมก็เอา20ส่วนอะไร20ส่วนอะไร ส่วน 100คูณด้วย
ส่วนร้อยค่ะ
อะไร 7,500 7,500 บาท จะได้เท่ากับ เราก็ตัดกันเลยนะ อันนี้ก็เหลือ75 75คูณ20ได้เท่ากับ ได้0 2 5 10ใส่0ลบ1 7 2 14เป็น15ได้เท่ากับ 1,500 บาท สรุปแล้วนะเกต ออมเงิน ได้ เดือน ละ 1,500 บาท ข้อ2กับ ข้อ3ให้ทำเอง ให้เวลา10นาที
ข้อสองทำแบบข้อหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่นะ เราจะเห็นว่า เขาไม่ได้เขียนร้อยละและเขาเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์กับร้อยละมันตัวเดียวกันไหม ตัวเดียวกันนะไม่ต้องไปงงเฮ้ยข้อนี้ร้อยละข้อนี้เปอร์เซ็นต์ก็คือให้รู้ไว้เลยว่าเปอร์เซ็นต์กับร้อยละก็คือตัวเดียวกัน ตอนนี้ให้เวลาทำ10นาที ข้อ2กับข้อ3เขียนโจทย์คำถามด้วยนะเขียนอย่างครูอ่ะ ไม่ใช่ว่าคำนวณ ล้วนๆเพราะนี่คือโจทย์ปัญหา ไขเสร็จแล้วบอกครูนะ ใส่กันย่าง
ยังครับ
ยังค่ะ
ข้อสองเสร็จกันยัง
พี่จิตบอกอะไรนะครับ
ข้อสองเสร็จยัง
ข้อสองเสร็จแล้วครับ
เหลือข้อสามใช่ไหม
ข้อสามผมก็ทำเสร็จแล้วครับ
แล้วคนอื่นล่ะ
ได้แล้วค่ะ
คนอื่นเป็นไงบ้างเสร็จกี่ข้อแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ตันหยงเสร็จยัง
ยังค่ะ
เดี๋ยวรอตันหยงแป๊บหนึ่งตันหยงถึงข้อไหนแล้ว
ข้อสามค่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
เสร็จแล้วค่ะ
ข้อสองตอบอะไร ทีละคนถามทีละคนตันหยงตอบเท่าไหร่ข้อสอง ตันหยงตอบเท่าไหร่ ตันหยง
แป๊บนะคะ แม่เรียก
กุ๊กกิ๊กตอบเท่าไหร่ กุ๊กกิ๊กตอบเท่าไหร่
14 ตัวครับ
14ตัว เพื่อนที่เหลือตอบเท่าไหร่
14 ตัวครับ
14ตัว ถูกนะ14ตัว ข้อสามล่ะ ตอบเท่าไหร่กัน
100 ตัน
กุ๊กกิ๊กตอบเท่าไหร่100ใช่ไหม
พี่กิ๊กตอบ100
100
ตันครับ
100ต้นไม่ใช่เหรอ เอาเขียนต้นนะไม่ได้เขียนตัน
100 ต้นครับพี่กิ๊กเขียนตัน
วันนี้ การบ้านครูให้เป็น ข้อ1ข้อ2ข้อ3นะ ไปงานที่9นะ เดี๋ยวครูจะทำให้ข้อ1ข้อ2เป็นการบ้านแล้วกัน เดี๋ยวข้อ1ครูจะทำให้ดู1ข้อ เขาบอกว่า โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีนักเรียน 1,000 คน วันนี้มีนักเรียนมาเรียนร้อยละ98ของจำนวนทั้งหมด ของจำนวนนักเรียนทั้งหมดวันนี้นักเรียนไม่มาเรียนกี่คน เราก็เริ่มจากโรงเรียนแห่งหนึ่ง โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียน 1,000 คน 1,000 คน มาเรียน วันนี้ นักเรียน มาเรียน นักเรียนมาเรียน 98% มาเรียนร้อยละ มาเรียนร้อยละ 98ของนักเรียนทั้งหมด เขาอยากรู้ว่านักเรียน ไม่มาเรียนกี่คน เราก็ต้องหานักเรียนที่มาเรียนก่อน98คนนะ ก็วันนี้ นักเรียน มาเรียน ก็ได้เท่ากับ98ส่วน100ใช่ไหม คูณด้วย 1,000 อันนี้ตัดกันไป2ตัน10คูณ98ก็ได้เท่ากับ980คน แสดงว่าวันนี้นักเรียนมาเรียนทั้งหมด980คน วันนี้ นักเรียน ไม่มา เรียน ก็เอาจำนวน เต็มก็คือ 1,000 คน ลบด้วย 980 ก็คือจำนวนนักเรียนที่มาวันนี้นะ ก็จะได้เท่ากับ 20 คน ตอบมา วันนี้ นักเรียน ไม่มา เรียน 20 คน ทำได้ไหม
ได้
เพราะว่า อันที่เราทำเมื่อกี้นี้ มันหาเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวใช่ไหมแต่เนี้ยเราก็ มาหาเอามาลบเพิ่มนะเป็นจำนวน ซึ่งข้อ 2 กับข้อ 3 ก็ลักษณะ คล้ายๆกัน วันนี้ให้การบ้านเป็นข้อ 2 กับข้อ 3 ไปทำเป็นการบ้าน วันนี้แค่นี้ทุกคน บ๊ายบาย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ